หมู นะข้าวเหนียว หมูฝอย น้ำโค้กด้วยนะฮะแล้วก็มี โดนัทลูกชิ้นทอดไก่ทอดข้าวเหนียวนะฮะ แล้วก็คุณติ๋มและคณะ บ้านห้วยน้อยกล้วยทอด คุณจิ้ม นะและคณะทางแยกนะผัดไวๆแล้วก็ คุณชุมคุณปอนบ้านโป่งเลี้ยงเฉาก๊วยแล้วก็คุณหาคุณเตยบ้านโป่ง รอดช่อง นะฮะ เลี้ยงลอดช่องแล้วก็คุณไตรรัตน์และคณะ บ้านหนองตะขบเข้า คุกกระปิ
ในช่วงนี้ก็คิดว่า คงจะได้เวลา ขอเจริญพร คุณโยมเจ้าภาพ กฐินสามัคคี คุณโยมพ่อทอนคุณโยมแม่เผือกรอดแสง คุณโยมเซี่ยว คุณโยมคำพร ทองคำ คุณโยมพรทิพย์ศรีวัชรินทร์ไม่ทราบว่ามายังไม่รู้นะ เจ้าภาพมายังไม่รู้ ในช่วงนี้เวลา 10 โมงแล้ว เดี๋ยวจะได้ทำการ เจริญพระพุทธมนต์ฉลองกฐินสามัคคี ฉลองกฐินสามัคคี เพื่อที่เราจะไม่ให้เวลานั้น
ออกในโทรทัศน์มีเหรอ
ยืดยาวออกไป
เอาได้ป่ะ
เราก็ขอเจริญพรเชิญเจ้าภาพนะขึ้นมาด้านใน
ออกในทีวีโทรทัศน์เลย ช่อง3ช่อง 7 ออกให้หมดเลยได้ป่ะ
เจ้าภาพทั้งสามเจ้าภาพ นะเข้ามาด้านใน เจริญพร เจริญพร ส่วนญาติโยมที่จะ ร่วมรับเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวสวดฉลองพระไตรเสร็จก่อน คุณโยมเจ้าภาพ ปู่ทอนคุณโยมพรทิพย์มายังอ่ะ มาแล้วใช่ไหมอ๋อ เจริญพรคุณโยมเจ้าภาพเข้ามาด้านในจ้ะ เดี๋ยวเราจะได้ทำการ เจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐินสามัคคีเจริญพร พระไตรด้านนี้เลยจ้ะพระไตรด้านนี้ผู้ใหญ่เอกผู้ใหญ่เอก โยมไปด้านนี้เลยจ้ะ ผู้ใหญ่เอกไปจดชื่อด้วยจดชื่อด้วยเดี๋ยวรอเรียก ไตรกฐินสามัคคีไตรละ 1,000 บาทรับจำนวนจำกัด200 ไตรจ้ะ ได้รับเลทหลวงพ่อรวย ได้รับเลทหลวงพ่อรวย แต่ตอนนี้ก็เกือบจะครบแล้วมั้ง เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งโยมรอสักครู่หนึ่ง จดชื่อไว้ก่อน เดี๋ยวให้ทีหลังคุณโยมบุญธรรม ท่านสทบุญธรรม ท่านสทเดี๋ยวตามไปให้ทีหลังนะไม่ได้ยินอีก นิมนต์พระคุณเจ้าครับนิมนต์พระคุณเจ้าวัดเจริญธรรม พักงานไว้ก่อน นะพักงานไว้ก่อนแล้วก็น้องสามเณร นะลงสู่อาสนะนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะ ใช่ นิมนต์พระคุณเจ้าแล้วครับนิมนต์พระคุณเจ้าเลย นะวันนี้ท่านได้นิมนต์ท่าน พระครูใบดีกาอลงกรณ์อารังกโลเลขานุการเจ้าคณะตำบลอ่างหินวัดทุ่งหลวง ท่านได้เมตตามาเป็นประธาน สวด มาเจริญพระพุทธมนต์ฉลองกฐินสามัคคีวัดเจริญธรรม นะวันนี้ท่านงานเยอะนะมาวัดเจริญธรรมเดี๋ยวต้องไปอีก 4-5 วัด <laughs> ต้องไปอีก 4-5 วัด แต่ไปนี่ไม่ได้ไปรับตังค์นะไปช่วยงานเขา นะเอาตังค์ไปให้แต่ละวัดละวัดเอ๊ะแต่วัดเจริญธรรมยังไม่ได้เลย นะคุณโยมเซี่ยวคุณโยมคำพรมายังไม่รู้ไปไหนเราไม่รู้เจ้าภาพ นิมนต์พระขึ้นเลยครับนิมนต์พระขึ้นเลย นิมนต์ขึ้นเลยครับนิมนต์ขึ้นเลย เดี๋ยวช่วงนี้จะใช้เวลาสวดเจริญพระพุทธมนต์ฉลองกฐินสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง ญาติโยมก็ ที่ออกร้าน ก็จัดการไป ส่วนญาติโยมที่จะเอาปัจจัยมาถวายก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราฟังพระคุณเจ้า เจริญพระพุทธมนต์สักครู่หนึ่ง คุณโยมเซี่ยวคุณโยมคำพรอยู่ไหนมายังอ่ะ ฮะไม่ขึ้นไม่ขึ้น ใช่ใช่เป็นลูกน้องผมเอง <laughs> เดี๋ยวเจริญพรโยมปู่ชิดเป็นผู้นำ โยมปู่ชิดไปไหนเราไม่รู้ เจริญพรจากคุณโยมเซี่ยวคุณโยมคำพรเรามาฟังพระเจริญพระพุทธมนต์กันก่อน ในฐานะเป็นเจ้าภาพกฐิน คุณโยมปุ้น มาแล้วเก้าอี้มาแล้วนะจ๊ะเก้าอี้มาแล้วเดี๋ยวนี้โยมจดชื่อด้วยนะจดชื่อด้วย เย็นๆจะให้ช่างเขาเขียน 2,800 เพราะว่าค่าคนเขียน100จ้ะ แต่เมื่อกี้คุณโยมเอื้อน คุณโยมบุญเรือนมาถวายแล้วแต่ให้มา 3,000 แล้วไม่ได้ทอน อีก200ขอ อนุโมทนาสาธุคณะกฐินเจ้าภาพทุกท่านจ้ะนะเข้ามานั่งเดี๋ยวโยมนั่งก่อนนะเดี๋ยวรอ อ๋อคุณโยมทองแพร และเจ้าภาพกฐิน ขอซองอยู่บนโต๊ะจ้ะ คุณโยมทองแพรเมื่อเช้าเห็นในเฟซแล้วโพสต์พุ่มบะเริ่มเลย โมทนาสาธุจากคุณโยมบุญ และร่วมสร้าง คุณโยมสมบูรณ์กระจ่างศรีบ้านหนองตะจรร่วมสร้างโต๊ะนั่งถวายวัดเจริญธรรม1ตัวโมทนาสาธุแล้วก็ญาติโยมอีกหลายคนหลายท่าน คุณโยมทองแพรและคณะปีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปทอดที่วัดเขากูมินทราม ไปทอดที่วัดเขากูมินทรามเราก็นึกในใจอยู่เอ๊ะ แล้ววันอาทิตย์ที่11นี่จะมาวัดเจริญธรรมหรือเปล่าแต่ก็มาโมทนาสาธุนะโมทนาสาธุ นะพร้อมทั้ง เฮียฟุ้งเจ๊เต้ยเจ้าของตลาดสดบางพลี ก็เอาน้ำส้มมาเลี้ยง500 ขวดนะ500 ขวดแจ้งชื่อมาแล้วโมทนาสาธุ ตอนนี้คิดว่าคงจะครบไอ้ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่ จุดเทียนชนวนหน่อยใช้ผู้ใหญ่บ้านเลย ไปที่นู่นเลยจ้ะรายชื่อใคร เอาไปที่นู่นเลยจ้ะ อ๋อ แจ้งชื่อแล้วใช่ไหมอ่ะ แจ้งชื่อยังอ่ะ มั้ง เดี๋ยวไปหาเลยไปหา คุณโยมพรทิพย์ใหม่ เรามีข่าวดีนิดหนึ่ง คุณโยม ชาววัดเจริญธรรมบอกว่า ไม่ได้เต้นสวยๆมานานหลายปี แต่วันนี้ได้จ้างแคนวงมาแล้วอยากจะไปแห่ตั้งแต่ที่ไหนนะ ทางแยก ตรงไหน อ๋อทางแยกตรงหน้าโรงเรียนได้ ทางแยกหน้าโรงเรียน เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งตอนนี้ก็ขอเจริญพรคุณ โยมภูทรรอดแสง เจริญพรคุณโยมภูทรรอดแสงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ใกล้ๆจุดด้วยจุดทั้งคู่ เจริญพรคุณน้อง ร่วมด้วยช่วยกันประกอบไว้ คุณโยมต้องดูครับ
ไปเอามาก่อนไง ไว้กินไม่ให้วางไว้ กินนะข้าวโพดข้าวโพดน่ากินนะ
กลับบ้านไปกินนะ
ฝนตกกันเนี่ยกลับได้แล้วนะไป
ใช่ชื่อ
ฮะ
ไปโลตรงไหนอ่ะ ไปแล้วเรียนอยู่ลงเม็ดแล้ว
อ่ะ
ถ่ายทำไมปิดไปเลย ไปเลย